ฆ่าชีวิตคนไทย 300,000 รายต่อปี มัจจุราชเงียบ กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ความรุนแรงมหาศาล 14 ล้านคนไทยประสบภาวะทุกข์ทรมานจากโรคนี้ 300,000 รายต่อปีที่ถูกพรากลมหายใจ คิดเป็น 75% ของชีวิตที่ดับสูญไป นี่คือความน่ากลัวของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ Non-Communicable Diseases กลุ่มโรคที่กัดกินร่างกายอย่างไม่รู้ตัว ทว่าที่สุดคือการทำลายระบบต่างๆ อย่างย่อยยับ นี่คืออันตรายที่หลายคนไม่ได้ตระหนักถึง ทั้งโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง อ้วนลงพุง ล้วนจัดอยู่ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งสิ้น คนไทยจำนวนมหาศาลมีโอกาสต้องเผชิญกับโรคร้าย อาหารไม่ถูกสุขลักษณะ การใช้ชีวิตที่ขาดความระมัดระวัง คือความเสี่ยงแต่ชะล่าใจ จนเปิดช่องให้โรคร้ายเข้ามากล้ำกลาย ที่หากไม่รีบรักษา จะกลายเป็นผู้ป่วยในกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด ทำลายระบบไหลเวียนเลือดในที่สุด ได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และหัวใจขาดเลือดจนหัวใจวายตามมา โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกที่เรียกว่าสโตรกทำให้เกิดความพิการ โรคไตเสื่อมจนถึงขั้นต้องฟอกเลือด ปลายมือปลายเท้าขาดเลือดจนเป็นแผลเรื้อรัง ต้องตัดนิ้วตัดเท้า เพื่อลดความสูญเสียกระทรวงสาธารณสุขได้ยกระดับความสำคัญ ให้เรื่องการป้องกันและรักษากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นวาระแห่งชาติ ปัจจุบันกรมการแพทย์ได้จัดหาเครื่องมือที่ทันสมัย และผลิตบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ยกระดับขีดความสามารถของสถานพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อลดอัตราความสูญเสียชีวิตและความพิการ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขทำงาน 24 ชั่วโมง เพื่อต่อสู้มหันตภัย ภัยสุขภาพ ลดความสูญเสียของผู้ป่วย รักษาชีวิตคนไทย